นี่มันจวนจะตายแล้วเปิดให้พี่น้องหลายทราบว่าเราไม่มีเรื่องสกปรกไม่มี <coughs> การที่จะมาตำหนิตัวเองว่าทำผิดทำพลาดอะไรตั้งแต่วันบวชมาเราก็ไม่มี เรารักษาเข้มงวดกวดขันชีวิตของพระตั้งแต่วันบวชออกมาจากโบสถ์ความประพฤติเป็นหน้าที่ของพระชีวิตของพระทั้งหมด ปัดออกชีวิตของฆราวาส <coughs> ความเป็นมาของฆราวาสที่เราเป็นมาได้อายุได้20 ปีกับ9 เดือน นี่เราออกมาบวช <coughs> อายุได้20 ปีกับ9 เดือนเราก็บวชตั้งแต่นั้นเปลี่ยนชีวิตใหม่ทั้งหมด จนกระทั่งบัดนี้ได้72 พรรษาแล้วเป็นชีวิตของพระล้วนๆ <coughs> ไม่ได้มีที่ว่าจะต้องติตน ว่าไปทำผิดนั่นทำผิดนี่ด้วยเจตนาลามกเราไม่มีความผิดพลาดด้วยความเผลอความอะไรมีได้ด้วยกัน แต่ก็ <coughs> เมื่อมันมีได้อย่างนั้นก็ตำหนิกันไม่ลงเพราะไม่มีเจตนา อันนี้เราก็ไม่เคยมีเจตนาลามกที่จะข้ามเกินหลักธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเรื่อยมา การประพฤติปฏิบัติตัวจึงชุ่มเย็นตลอดมา <coughs> ปฏิบัติศีลก็บริสุทธิ์บริบูรณ์ตั้งแต่วันบวชมา จนกระทั่งปฏิบัติธรรม ตั้งเริ่มแรกตั้งแต่เริ่มลุกคลุกคลานมา จนกระทั่งถึงที่สุดจุดหมายปลายทางพอทุกอย่าง ไม่มีอะไรที่เราจะต้องการแล้วในสามแดนโลกธาตุนี้เราไม่เอาอะไร อาศัยกันไปอาศัยกันไปด้วยความเมตตาสงเคราะห์โลก <coughs> เท่านั้นเอง ถ้าไม่มีเรื่องการสงเคราะห์โลกทีนี้แล้วเราพูดจริงๆเราไปนานแล้วนะ ไปได้ง่ายกว่า ความห่วงใยด้วยความเมตตาความห่วงใยนี้เป็นเครื่องฉุดเอาไว้ฉุดเอาไว้ ถ้าปล่อยเลยตามเลยเรื่องของตัวเองแล้วไปได้ง่ายมาก <coughs> นี่พอพูดอย่างนี้แล้ว ก็ทำให้เราได้คิดถึงเรื่องความท้อใจ ในการที่จะสั่งสอนโลกเพราะธรรมชาตินี้เป็นอัศจรรย์ล้นพ้นไม่มีอะไรที่จะมาเทียบได้แล้ว เมื่อปรากฏขึ้นในใจเต็มภูมิของจิตดวงนี้เต็มภูมิของการบำเพ็ญเรา ที่ได้ผลเป็นที่พอใจพอด้วยความเลิศเลอ กระจ่างแจ้งขึ้นมาที่ใจมองเห็นสภาพของโลกซึ่งเราก็เคยเป็นสภาพของโลกเหมือนโลกมาอยู่แล้วไม่รู้สึกตัวแต่ธรรมนี้กระจ่างขึ้นมาเท่านั้นทำให้มองเห็นเรื่องของโลกแล้ว อ่อนใจ ท้อใจอ่อนใจ มันก็จะสอนไปอะไรอะไร ทั้งที่เราเคยเป็นมาแต่ก่อนมันไม่เห็นแต่เวลานี้กระจ่างขึ้นมามันมองเห็นหมด สภาพของตัวเองสภาพของโลกเป็นยังไงมันเหมือนกัน มันทำให้ ท้อใจที่จะแนะนำสั่งสอน การจะเอาธรรมประเภทนี้ไปสั่งสอนโลกนี้ใครจะยอมรับได้ ประหนึ่งว่ามันสุดวิสัยที่โลกจะ ยอมรับเชื่อถือไปพูดที่ไหนเขาจะหาว่าเป็นบ้าเป็นบอ แล้วอยู่เฉยๆไม่พูดอันนี้เขาก็ไม่หาว่าเป็นบ้าไม่ยุ่งแล้วอยู่ไปวันหนึ่งวันหนึ่ง พอชีวิตจิตใจ หมดไปเท่านั้นเราก็ไปเสียดีกว่าที่จะไปจะพูดให้เขามาลุมตีเอาลุมตีเอาหาว่าบ้ากันทั้งโลกทั้งที่เขาเป็นบ้ากันทั้งโลกนะ มันท้อ หัวใจนี่เราไม่ได้วัดรอยพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงปรารถนาจะเป็นศาสดาของโลกพอตรัสรู้ปึงขึ้นมาควรแก่ความเป็นศาสดาแล้วกับ ท้อพระทัยที่จะสั่งสอนโลกเพราะธรรมชาตินั้นกับโลกมันเหมือนหนึ่งว่าเข้ากันไม่ได้เลย นี่ที่นี่เวลามาเป็นเขาเราไม่ได้วัดรอยความจริงต่อความจริงก็เข้ากันได้สนิทมันเป็นอย่างนี้เราก็พูดอย่างนี้ มันท้อใจนะ นี่สอนไปหาอะไร ไปที่ไหนเขาจะหาว่าโอ้ยอยู่ไปกินไปวันหนึ่งเท่านั้น พอถึงเวลาแล้วก็ไปจะดีกว่าที่ จะมาพูดให้ เขาว่าเป็นบ้าเป็นบอนั่นเห็นไหมล่ะ มันท้อถึงขนาดที่จะปล่อย จะไม่เอาอะไรจะอยู่ในป่าในเขาไปวันหนึ่งวันหนึ่งพอมีชีวิตอยู่บิณฑบาตกับเขามากินวันหนึ่งพอถึงวันแล้วไปเลยเท่านั้นดีกว่าที่จะมายุ่งเห็นไหม มันท้อถอย เหมือนว่ามันจะทอดทุระจะไม่เอาอะไรเลย ทั้งเดี๋ยวธรรมก็ปึงขึ้นมานี่แหละ จึงได้พูดให้ฟังเรียกว่าธรรมเกิดธรรมเตือน อยู่ๆก็ขึ้นมาอย่างเด็ดเด็ดซะด้วยนะธรรมเกิดขึ้นที่ใจเตือนเจ้าของกระตุกเจ้าของนั่นแหละเวลานั้นเหมือนว่าจะปล่อยอะไรจะไม่เอาอะไรเลย สักเดี๋ยวก็ขึ้นมา เอาถ้าว่าธรรมนี้เป็นสิ่งที่สุดวิสัยของโลกที่จะรู้ได้เห็นได้แล้ว เราเป็นเทวดามาจากไหน ทำไมถึงรู้ได้เห็นได้รู้ได้เพราะเหตุใดนั่นคำว่าเพราะเหตุใดนี่มันก็วิ่งถึงสายทางเราที่เราดำเนินมานี่มีสายทางเข้ามามาถึงจุดนี้จุดที่ท้อถอยน้อยใจไปแล้วนี้นะ มันมีสายทางมา นี่รู้ได้เพราะเหตุใดมันก็วิ่งถึงสายทาง เรามารู้อยู่เวลานี้เรามีทางเดินคือคุณงามความดีเป็นสายทางของเรามาเรื่อยๆเราบำรุงรักษามาเรื่อยก็เจริญงอกงามจนถึงจุดนี้เหมือนทางนั้นมาถึงที่นี่เราเดินตามทางมาก็ถึงที่นี่ไม่ใช่มาอยู่ๆมาถึงมันมีสายทางมา อันนี้ก็เหมือนกัน เพราะว่างั้น แล้ว เราเป็นเทวบุตรเทวดามาจากไหนถึงรู้ได้เห็นได้ รู้ได้เพราะเหตุใดเนี่ยจุดนี้สำคัญ มันก็วิ่งถึงสายทางที่เรามาก็คือบารมีของเรา ของท่านของเราทั่วโลกมีสายทางมาด้วยบารมีของตนเอง <coughs> ทีนี้พอว่าเท่านั้นแล้วรู้เพราะเหตุใดยอมทันทีเลย เราพอว่าเพราะเหตุใดมันมีสายทางของเรามาแล้วมันเป็นสักขีพยานอ๋อรู้ได้นั่นเห็นไหม รับทั้งที่จะปล่อยเนี่ย อ๋อรู้ได้นั่น ไม่มากก็ได้นั่นยันกันเลยว่าได้ได้ <coughs> นั่นแหละจึงจิตใจจะคลี่คลายออกมาที่จะสั่งสอนต่อใครต่อใคร นั่นเราไม่ได้วัดรอยพระพุทธเจ้านะเป็นขึ้นอย่างจังๆในหัวใจใครจะพูดไม่ได้ หัวใจพระพุทธเจ้าเป็นอย่างนั้นท่านก็พูดอย่างนั้นหัวใจเราเป็นอย่างนี้ทำไมเราจะพูดไม่ได้ หัวใจเป็นนักรู้เหมือนกัน <coughs> นี่แหละเราอยู่ในท่ามกลาง อย่างความสกปรกเราพูดจริงๆหัวใจเราไม่มีอะไรแล้วในโลกนี้ <coughs> เราสอนไป ด้วยความเมตตาสงสารล้วนๆล้วนๆอยู่ในท่ามกลางความสกปรก ยุ่งเหยิงวุ่นวายทุกอย่างดังที่ได้ยินได้ฟังมานี่แหละเราก็เฉยพระพุทธเจ้า พอเฉยยังไงเราก็เฉยได้อย่างนั้น ไปพระพุทธเจ้าเสด็จบิณฑบาตเขาจ้างคนมา <coughs> ด่าทอพระพุทธเจ้ายืนเป็นแถวเลยไอ้อูฐไอ้ลาไอ้หัวโล้นโกนคิ้วไอ้ขอทานว่าท่านเฉย อันนี้ก็ลูกศิษย์ตถาคตเก่งกว่าครูไปไหนพิจารณาตามเหตุผลมันก็เข้ากันช่องกันได้ โลกธรรมแปดมีได้มีเสียมีดีมีชั่วมีตำหนิติชม มีอยู่ในโลกเอสะธัมโมสนันทโน นี่เป็นธรรมตั้งเดิมลบล้างไม่ได้มีมาดั้งเดิมแล้วพระพุทธเจ้าก็ลบล้างไม่ได้แล้วเราจะเก่งพระพุทธเจ้าไปไหนไปลบล้างจะไม่เขานินทาสรรเสริญได้ยังไง ของมีมาดั้งเดิมยอมรับปุ๊บ เหยียบไปตรงนั้นแหละที่นี่เฉยสบาย นี่เราอยู่อย่างนี้ <coughs> สำหรับหัวใจเราเราไม่มี ชมกับพูดกับโลกนี้เราก็เป็นกิริยาสมมุติที่ออกมาแสดงต่อโลก พออยู่นั้นปั๊บเหมือนเราดึงสายยางดึงออกไปนี้เป็นการที่จะช่วยโลกช่วยสงสารสงเคราะห์สงหาพอปล่อยสายยางปั๊บดีดผึ่งเข้ามาปกติ โลกสุญญโตโลกังว่างไปหมดเลย นั้น อันนี้ดึงออกไปใช้เฉยตามกิริยาที่โลกมีสมมติ เราช่วยเวลานี้เราก็ช่วยอย่างนั้น ถ้าพอปล่อยปั๊บนี่เข้านี่เลยโลกนี้สุญญโตไปหมดเลยไม่มี อย่างนั้น นี้เราดึงออกไปช่วยยอมรับใครว่าอะไรก็เอาว่าไปฟังไปเขา ฟังเราเราฟังเขาเขาไหว้เราเราไหว้เขาไป <laughs> อย่างนี้มันก็เป็นอย่างนี้แหละเราก็อยู่ไป ในขณะจำเอาไว้นะ เราช่วยโลกนี้เราช่วยด้วยความอิ่มพอทุกอย่าง เราไม่มีอะไรติดหัวใจเราเลย มีแต่ความบริสุทธิ์ล้วนๆที่สง่างามเลิศเลิศเลยนอกสมมุติโดยประการทั้งปวงแล้ว แล้วก็นำออกมาสู่โลกสมมุติที่เป็นโลกสกปรก ก็ทนเอาเท่านั้นเอาละวันนี้พูดกันแค่นี้นะ ว่าจะไปพูดอะไรก็พูดมากอยู่นะวันนี้นะ เห็นว่ามากพอสมควรวันนี้